เพราะว่าผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยนะหรือว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ยคงไม่มีใครยอมรับผิดหรอกครับ นะดูจากพฤติกรรมนะครับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางได้รวบรวมคลิปไปหมดแล้ว นะ digital footprint เนี่ยจะจะเป็นตัวพิสูจน์เจตนานะครับนะก็ก็อย่างที่เรียนนะครับงานนี้ก็อาจจะมีดาราติดคุกนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะนะมีโอกาสสูงครับ ดูจากดูจากพฤติการนะครับ ไม่ใช่ดูจากคำพูดนะต่อไปใครก็อ้างคำพูดว่ากูไม่เกี่ยวได้ตลอดไม่ใช่อย่างนั้นครับดูจากพฤติการดูจากฟุตปรินท์ที่ผ่านมาครับ
เมื่อวานนี้มีมีทางผู้บริหารสูงสุดของบริษัทนี้เขาออกเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก ออกมาชี้แจงหลายๆอย่างแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยตรงนี้พี่เดชามองว่าไง
ครับ ยินดีเลยครับถ้าอยากจะฟ้องกลับก็ฟ้องไม่ได้เลยผมรออยู่แล้วรับหมายศาลนะ
เขาบอกบริสุทธิ์
ครับถ้าบริสุทธิ์ก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวดีครับ นะตอบคำถาม ผู้เสียหายตอบคำถามลูกค้าตอบคำถามนักข่าวครับถ้าบริสุทธิ์จริงนะไม่ควรจะเป็นลักษณะเป็นข่าวแจกนะต้องแบบสื่อสารสองทางตอบทุกประเด็นนะครับ ผมผมเห็นว่าอย่างนั้นนะฮะไม่มีฮะไม่มีผมผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับดูดูปากดูปากนะไม่กลัวดูปากดูปากไม่กลัวแล้วก็อีกเรื่องนะครับเตือนไปยังพวกที่ลบข้อมูลนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายต่างๆนะพบเห็นการลบข้อมูลตอนนี้มีลบข้อมูลเยอะ นะช่วยแคปมาให้ผมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำลายพยานหลักฐานซึ่งได้คุยกับพนักงานสอบสวนแล้ว เหมือนกับคดีแตงโมคดีแอมไซยาไนด์ก็เหมือนกันก็ถูกดำเนินคดีนะพวกลบข้อมูลนะ เพราะฉะนั้นพบเห็นแม่ข่ายคนไหนบริษัทลบข้อมูลแจ้งพี่เดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งความเพิ่มข้อหาทำลายพยานหลักฐานนะครับ
ณ ตอนนี้มีความกังวลเรื่องการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไหมคะ
เอ่อเท่าที่ทราบตำรวจเขามอนิเตอร์ตลอดนะเท่าที่ผมคุยนะ นะขอให้มั่นใจในสอบสวนกลางนะฮะมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน
คือที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาก็ก็ติดตามเรื่องนี้มาก่อนที่เราจะมาเปิดวันนี้อีกนะคะแต่ว่าด้วยที่ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้แต่ณวันนี้เองมีผู้เสียหายเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะหลากหลายกลุ่มซึ่งผู้เสียหายตอนนี้นะคะไม่จำเป็นต้องมาที่กลุ่มเรากลุ่มเดียวสามารถไปได้ทุกกลุ่มที่รับเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้เพราะว่าอ้อเชื่อว่าผู้เสียหายตอนนี้อ้อเห็นเลขสมาชิกเนี่ยคนล่าสุดที่ส่งให้อ้อดูเนี่ยลำดับที่ห้าแสนกว่าแล้วนะฉะนั้นเองมันมีมากกว่าห้าแสนอ้อคิดว่ามันน่าจะเป็นล้านคนเพราะว่าเขาเปิดมาหลายปีฉะนั้นเองถ้าใครรู้ว่าตัวเองได้รับผลกระทบก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะไม่ว่าจะอี้หรืออ้อหรือว่าทนายเดชาสามารถทักเข้ามาได้หมดเลยหรือนะคะใครอยู่พื้นที่ต่างจังหวัดไปที่สน.ท้องที่ได้เลยนะคะ
ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับเห็นก็มีขู่จะฟ้องกลับไปไม่ต้องกลัวนะเดือดร้อนอะไรบอกผมนะนะ เออหวั่นจะไม่ให้ประกันตัวอย่างเดียวถ้าตอนนี้นะเท่าที่ผมทราบนะผมหวั่นอยู่เรื่องเดียวเนี่ยหวั่นจะนอนคุก ไอ้ไอ้หวั่นที่จะไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยสูง ดูคดีคุณตั๊กกันแล้วกันฮะ ก็แบล็คดีเหมือนกันอันนี้ก็แบล็คดีเห็นได้ข่าวเมื่อสักครู่นี้แหล่งข่าวตำรวจบอกโอ๊ยถ่ายรูปกับตำรวจใหญ่ๆโตๆเยอะนะทั้งตำรวจเกษียณไปแล้วไม่อะไรโอ้โหนะช่วยอะไรไม่ได้นะครับถึงเวลาคนที่ไปถ่ายรูปทุกคนเนี่ย เขาบอกไม่รู้จักมึงเชื่อกู เชื่อกูกูเห็นมาเยอะแล้ว ไอ้ประเภทถ่ายรูปกับตำรวจใหญ่ๆถึงเวลาเขาบอกกูไม่รู้จักมึงมึงเป็นใครเนี่ย นะ ดูปากนะเออ
ทีนี้มีการอย่างพี่หนุ่มกรรชัยมีการโดนข่มขู่กลางรายการเนี่ยค่ะทางด้านทั้งสามท่าน
มีครับผมผมมีจริงๆจะมีโพสให้ดูเพราะผมเนี่ยมีกลุ่มแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้อยู่แล้วนะครับมีเข้าไปแล้วเขาก็บอกว่าเอ่อคนที่มาพวกนี้เดี๋ยวสุดท้ายนะคนที่มาร้องเรียนมาฟ้องเนี่ยสุดท้ายจะกลายเป็นผู้ประสบภัยทางกฎหมายโดนฟ้องกลับหมดแล้วก็คนที่มาออกตัวเนี่ยพวกหิวแสงจัดเลยนะครับวันๆไม่มีอะไรทำไม่เข้าใจกลไกธุรกิจไม่อะไรเงี้ยแล้วก็ทำไม่เป็นขายไม่เป็นแล้วก็มีการบอกว่า แม้กระทั่งพาดพิงเหมือนพี่หนุ่มว่าสุดท้ายก็จะไม่รอดเหมือนกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งบอกแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาพูดก็คือว่าบริษัทนี้มีแบ็คใหญ่ดาราเบอร์ใหญ่ๆมาเนี่ยไม่ต้องกลัวยังไงก็รอดนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำผิดซึ่งผมณจุดจุดนี้นะครับเรามาดำเนินการเนี่ยเพื่อให้ตำรวจได้ตั้งข้อสังเกตหรือตั้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีต่อไปเนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังหวังลึกๆนะครับว่าถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงถ้าเขายังมีมนุษยธรรมจริงเนี่ยอยากให้ช่วยเหลือผู้เสียหายที่ไปไม่ไปต่อไม่ไหวอะนะครับแล้วถ้าคุณจะไปไหวถ้าคุณดีแคลร์ตัวเองได้พ้นได้หลุดพ้นแล้วทำอย่างถูกต้องโปร่งใสเนี่ยมันก็จะดีแล้วก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่เป็น ร่วมวงการบันเทิงด้วยกันผมว่าท่านมีเงินมากมายมหาศาลเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับแต่ว่าท่านต้องแลกกับชีวิตและความทุกข์ของคนที่เดือดร้อนอยู่มันไม่คุ้มท่านเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยสละมาช่วยเหลือมาเยียวยาแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขายินดีที่จะถอนฟ้องถอนแจ้งความถอนอะไรผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มาเพื่อต่อรองไกล่เกลี่ยอะไรนะครับก็คือแล้วแต่สิทธิ์ของเขาเลยเพราะว่าทุกวันนี้ พอติดต่อไป ไม่ได้แล้วที่ซ้ำร้ายกว่านั้นบรรดาแม่ข่ายยังจะมาชวนเขาไปหาคนเพิ่มอีกทั้งที่เขาก็บอกเขาไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ยังไม่ยอมจบอีกเหมือนกับว่าจะขูดเลือดขูดเนื้อเขาเขาให้หมดสิ้นหมดตัวไปได้ซึ่งหลายคนก็หมดตัวแล้วนะครับผมจึงอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ครับ
ครับ เออ
ผมว่ามีส่วนนะครับแต่ว่าความต่างคือ Forex นี่ก็เป็นหลอกลงทุนโดยตรงแต่วันนี้จะเป็นสิ่งที่เขาอาจจะกล่าวอ้างคือว่าเขาก็จะมีการลงทุนเรื่องของผลิตภัณฑ์อยู่แต่ว่าสิ่งที่น่าเห็นใจคือถ้าไปเช็คดูอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องต้องเอ่อต้องติดตามคือว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยไม่มีคุณภาพเลยแม้กระทั่งเขาลดเอาไปขายเลหลังในตลาดที่เรียกว่าตลาดมืดแล้วกันนะครับจากราคาที่ตั้งไว้สามร้อยกว่าบาทขายได้แปดสิบบาท นะครับอันนี้คือผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะครับเยอะมากแล้วเป็นอย่างเงี้ยคือขายไม่ออกไม่มีใครจนมีคนในตลาดพ่อค้าแม่ขายบอกโอ้ยถ้าเป็นแบรนด์เนี้ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าใช้ไม่ได้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะตั้งข้อสังเกตไว้ว่าว่าอยากจะฝากไปถึง
อย.
คนที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับในเรื่องของเอ่อการขายตรงเนี่ยการขายตรงจริงเป็นธุรกิจที่เติบโตได้จริงดีจริงนะครับถ้าสินค้าดีจริงระบบดีจริงแล้วก็มีการแบ่งปันผลกำไรจริงแต่กรณีอย่างเงี้ยมุ่งเน้นหา ดาวไลน์อย่างเดียวเนี่ยขอให้
หาคน
ระมัดระวังเพราะว่าจากนี้ไปผมคิดว่าจะมีเยอะขึ้นแล้วก็ใช้ช่องโหว่ในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของช่องว่างที่คนอยากจะทำงานออนไลน์เนี่ยเข้ามาเป็นตัวเสริมที่ทำให้ดึงดูดคนครับ
ในในคดีนี้มันมีสองส่วนนะฮะนะมันมีขายตรงกับตลาดแบบตรงขายตรงก็ขายตรงกับผู้บริโภคเลยจัดสัมมนงสัมมนาเนี่ยอันเนี้ยสคบได้ข่าวว่าไม่ได้อนุญาตนะ แล้วคุณปล่อยเข้ามาตั้งแต่ปีหกห้าถึงหกเจ็ดได้ยังไง ผมก็เริ่มสงสัยสคบนะไปดูหน่อยนะ ขายตรงของคุณนะขายตรงกับผู้บริโภคเนี่ย คุณไม่ได้อนุญาตแล้วเขาขายได้ไงสองปีอ่ะ เออแล้วทำไมเขาได้โล่อ่ะนะอันนี้ข้อแรกนะสคบฟังอยู่หรือเปล่าครับ นะอย่าบอกนะไม่มีงบประมาณไม่มีไม่มีอำนาจนะครับอันที่สองขายแบบอ่าเขาเรียกอะไรตลาดตรงอันนั้นคือขายผ่านพวก ทีวีโซเชียลอันนั้นก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็มีกฎหมายของสคบในส่วนที่เกี่ยวกับโฆษณาเกินจริงนะ ไม่ช่วยอะไรประชาชนเลยเหรอสคบ ฮะ
มีคนถามว่ายิง ad โฆษณาในทีวีทีวีที่รับโฆษณาเขาจะมีเรื่องของความผิด
คือโดยหลักกฎหมายมันก็น่าจะโดนด้วยนะ นะถ้าเราบังคับใช้กฎหมายแบบเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญนะเพราะคุณมีส่วนช่วยในการกระจายคำโฆษณาเนี่ยแล้วมีผู้เสียหายเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบไหมล่ะกสทช.ทำอะไรอยู่อ่ะ นั่งเป่าสากอยู่ป่ะ ฮะทำงานกันบ้างนะเงินเดือนก็เยอะนะพวกเนี้ย กินเงินภาษีนะ ภาษีกูด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ทำงานกันบ้างไม่ใช่ต้องรอเขาไปร้องเรียนก่อนโทรทัศน์รายการดังๆช่องไหนทำอะไรผิดกฎหมายก็จัดการไป นะต้องไปให้ต้องประชาชนมายืนด่าทุกวันทุกวัน ฝากด้วยนะครับ